กรณีของผู้สูงอายุสี่ท่านที่เป็นพี่น้องกัน
ครับ
ที่อยู่สุโขทัย
จำได้นะ
จำได้หลานเอาโฉนดที่ดินไปจำนองจำนำกันไว้สุดท้ายไม่มีเงินจ่ายปู่ย่าตายายไม่มีที่อยู่
ครับ อืม
อันนี้เฮไม่ออกคุณเจษฎา
ครับ
ขนาดว่าล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินลงไปเจรจาเองแต่สุดท้ายเจ้าหนี้ไม่ผ่อนผันให้ต้องหาที่อยู่ใหม่สถานเดียวเท่านั้นค่ะ คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะเดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุสี่ท่านที่บ้านเลขที่สี่หมู่สี่ตำบลสามเรือนอำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยภาพนี้เกิดขึ้น คือบ้านนี้เนี่ยถูกเจ้าหนี้ฟ้องขับไล่ให้ออกจากพื้นที่ศาลสุโขทัยท่านก็เมตตาบอกให้อยู่ได้ถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้หลังจากนั้นต้องย้ายออกตามกฎหมายคือคุณยายร้องไห้เลยคุณผู้ชม
ครับ อืม
คือคุณสมศักดิ์เข้าไปคุยนะคะกับทั้งสี่คนพร้อมระบุว่าหลังมีการเจรจากับเจ้าหนี้แต่ไม่สำเร็จเจ้าหนี้บอกไม่ยอมขายบ้านคืนให้ขณะนี้อาจจะต้องให้ผู้สูงอายุทั้งสี่ท่านเนี่ยย้ายออกไปจากบ้านตามคำสั่งก็เลยมีการประสานกับผู้เกี่ยวข้องว่าอาจจะย้ายไปอยู่อาศัยกับญาติหรือว่าหาบ้านเช่าให้ก่อนค่ะลองฟังเสียงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
โดยสรุปแล้วนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยก็จะต้องสร้าง สองหลังย่อมๆนะครับเป็นบ้านคอนกรีต ยกพื้นดินนะครับถมยกพื้นขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ พออิฐถือปูนมุงหลังคาสองหลัง นะให้ ให้คุณยายแล้วก็ลูกหลาน อยู่ เขาคงจะต้องเดินเป็นเป็นแนวทางนี้
คือท่านนี้นะคะคุณยายตะล่อมทิมแย้มท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วเป็นหนึ่งในสี่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ค่ะคุณยายนะบอกว่าก่อนหน้านี้พอรู้ว่าคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะไปช่วยเจรจาเนี่ยคุณยายบอกมีความหวังขึ้นมาทันที
อืม
สุดท้ายต้องหลั่งน้ำตาล่าสุดที่คุณสมศักดิ์ไปถึงเนี่ยนะคะเพราะว่าผลการเจรจาไม่สำเร็จคุณยายบอกสุดท้ายต้องจำยอมออกไปก่อนวันที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เบื้องต้น นำทรัพย์สินบางส่วนไปไว้ที่บ้านญาติแล้วนะคะแล้วก็หาที่เพื่อปลูกบ้านใหม่ใช้เงินที่รับบริจาคมาจากคุณผู้ชมทางบ้านผู้ใจบุญนั่นแหละค่ะหนึ่งล้านหกแสนบาท
ครับ
สำหรับการถูกฟ้องให้ออกจากบ้านครั้งนี้เป็นเพราะหลานชาย
อ่า
เอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันกู้เงินไปทำงานต่างประเทศที่ไต้หวันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหาเงินมาคืนชำระไม่ได้เจ้าหนี้เขาก็เลยต้องฟ้องร้องดำเนินคดีนะคะก่อนที่ศาลจะให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยต้องออกไปซึ่งศาลท่านมีคำสั่งออกมามีหลายหน่วยงานเลยที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเจรจากับเจ้าหนี้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จ